สวัสดีครับวันนี้ผมช่างกุญแจเอชินนะฮะจะมารีวิวการโปรแกรมดอกตัวนี้ Fortuner นะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่ากุญแจนะครับ โดนรถเหยียบนะครับ ไม่สามารถสตาร์ทติดนะครับ เกิดความเสียหายก็เลยต้องการทำสำรองเพิ่มเพื่อป้องกันการหายหมดนะครับ เพราะถ้าเกิดหายหมดนะค่าใช้จ่ายคุณจะเพิ่มขึ้นมหาศาลนะครับ เป็นอันว่าลูกค้าตัดสินใจได้ถูกต้องนะครับ ตอนนี้เราได้โปรแกรมดอกใหม่ให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาบริการนอกสถานที่นะครับ เพียงลูกค้าโทรมาบอกว่าต้องการทำกุญแจช่างกุญแจชินจะบริการนอกสถานที่ทันทีนะครับ ตอนนี้เราได้โปรแกรมดอกใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้แท้ศูนย์เลยนะครับ ส่วนตัวนี้คือตัวผลงานที่โดนทับและก็แตกเกิดความเสียหายไม่สามารถใช้งานได้นะครับ โอเค เราจะเอาตัวนี้วางไว้ก่อนเพื่อเป็นการไม่กวนกันก่อนที่จะทดสอบนะครับวางให้ไกลๆเลยครับ เรียบร้อยนะครับมาเราจะทดสอบตัวที่เราทำเสร็จนะครับเดินเข้ามาเลยนะครับรีโมท keyless พวก Smart Go นะครับ ก็คือสามารถแตะตรงนี้ได้เลยนะครับ คือล็อกแล้วนะครับเห็นไหมครับ แตะอีกทีนึงนะครับปลดล็อกเรียบร้อยมา test สตาร์ทครับ เพื่อความปลอดภัยขึ้นมานะครับเหยียบเบรกนะครับ กดปุ่ม on เลย สตาร์ทติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นอันว่าสมบูรณ์แบบในการโปรแกรมดอกตัวนี้ Fortuner นะครับ โดนทับแตกนะครับ ต้องการทำเพิ่มอีกดอกหนึ่งเป็นที่เรียบร้อย ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ มีปัญหาเรื่องกุญแจไม่จำเป็นว่าจะรุ่นไหนยังไงนะครับ สามารถติดต่อเรามาได้ที่ 095-563-6282 นะครับ ช่างกุญแจชินบริการทั้งในและนอกสถานที่โดยมีรถ mobile คันนี้วิ่ง support นะครับ 24 ชั่วโมงตามเบอร์นี้นะครับ ต่อไปแล้วก็จะส่งมอบให้ลูกค้าเช่นเดิมครับเอาลูกพี่แม่ทั้งนี้เลยส่งมอบหน่อยหน้ารถหน้ารถโอเคนะครับ นี่คือเจ้าของรถเราจะส่งมอบให้ลูกค้าทดสอบอีกทีนึงนะครับขอบคุณครับเดี๋ยว off นิดนึงแล้วก็ทดสอบอีกทีนึงครับผมจะเพิ่งวางนะครับเอาที่ต้องทดสอบเองเลยตัวใหม่นะผมเก็บตัวเก่าไว้ก่อนโอเคทดสอบตัวใหม่เลยนะครับ ว่าใช้ได้หรือเปล่า
เยี่ยม
โอเคขอบคุณมากครับ